ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องผู้ชมทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลำคือเก่า มื้อนี้ก็มานำบุญตักบาตรอันพี่น้องเสียเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ยามมื้อเช้า เป็นพี่น้องเนาะ ชื่อบ่าวนง ลูกป้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็ใส่บาตรยามมื้อเช้า มรณภาพในเมื่อวันที่ 2 เดือน 1
ใส่โลด ใส่โลด มันแล้วไปแล้ว
เสียชีวิตด้วยพยาธิตนเองพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังใส่บาตรอยู่ ครูบาอาจารย์ก็ให้บุญก็แล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำเมียนหยาดได้ ละเขา
เจ้าใส่ก่อน ใส่นำหลัง ใส่บาตรแล้วนั้นพอแหละ
ใส่คู่บาทคู่บาทเด้อค่ะ
ตีจมูกตัวเองรู้ดีตัวเอง ตัวเองก็พอตายพอแห้งกว่า
ใส่
ใส่แต่เขาเลยใส่ไป
ใส่แต่เขาก็ได้ บ่เป็นหยัง มันบ่พอ
ใส่ไปเรื่อยๆ จะกลับคืน
ใส่ไปหน้า
ไปหน้าเลย บักข่ามึงก็ต่างหาก
ใส่ของไผของมันเนาะ
ของไผของมัน ใส่ไป ใส่ไปเรื่อย
ใส่โลดนะ น้ำมันบ่ได้มื้ออาบดอก ปากเข่งน่ะ
เสีย
ให้ศิลวัตรเพิ่นใส่แน่ มาใส่แน่แม่ศิลวัตร ไอ้ชวน
ใส่บ่พวงใส่
เอาติบข้าวไว้ข้างนั้นก็ได้ ยกติบข้าวไว้ข้างนั้นนะ
ติบข้าว
โอ้ย เอามาให้เจ้าจุก
<coughs>
มีตัวต่ำตัวสูงแล้วบาดนี่เนาะ
เออ บ่ส่ำกันแหละเนาะ บาตรหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ตอนนี้กำลังใส่บาตรอยู่พี่น้อง ทันได้แล้ว
ซื้อมาใหม่ๆ ลงไปอยู่เทิงน้ำ กระสอบใส่ข้าว
เออ หากระสอบกระแสบลงมาตั้งใส่เนี่ย
อ้าว แม่นมาแล้วละกิน
มันบ่คือย่างเลาะเด้เนาะ
บ่แล้ว คานเนาะ
ทางอยู่นอก
เอามาให้แม่แม่จอกมาลูก มาห่ออยู่นะ
เต็มเลย มาใส่บาตรลูก
คานไป
เบิดนะ
เบิดก็ใส่แต่ข้าวนั่นแหละ
ใส่แต่ข้าวมา มาใส่ มาใส่แม่ลูก
ใส่เลย เป็นหยังใส่แต่ข้าวก็ได้ ตอนนี้กำลังถวายทานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่บาตรกินทานยามมื้อเช้า
ทานัง ทานังเม ปริสุทธัง อาสวักขยาวหัง นิพพานะสังขตัง โหตุ อนาคเตกาเล พวกข้าน้อยทั้งหลาย ยินดีให้ทาน ทานแผ่ข้าวของ ขอจงสำเร็จ อาสวักขัยสิ้นไป แห่งกำลังสันดาน เรียกว่าพระนิพพาน เมื่อเกิดการเบื้องหน้านั้นเถิด สาธุ
ดอกไม้ได้แม่ ก็แค่ไปเอา
เอาดอกไม้อยู่นะคะ ในถุงยาง
มายัง ภันเต ปิณฑปัตตานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปิณฑปัตตานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
เงินใส่บาตรมั้ง
สิ่งของบิณฑบาต
ใส่บาตร
อาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
บางละพัน
ทั้งหลายเหล่านี้
บ่ไปแตกเงิน
เปลี่ยนเงินหน่อยมั้ง
มีของเงินน้อย
น่ะ
ไปเปลี่ยนเอา
แม่บักนัด แม่บักนัด
อุทิศถึงดวงวิญญาณของท้าวหนึ่ง ได้ล่วงลับจากโลกนี้
เออ
ປ່ຽນເອົາຈັກ 10,000.
ຫົວບໍ່ນອນລາວເດ້ຊິໃສ່.
ເອີ ເອົາຫຼຽນຕົວນັ້ນແຫຼະມາໃສ່ ເອົາຫຼຽນຫົວມັນນອນລາວນີ້ມາໃສ່.
ເງິນຫຼຽນຫົວບໍ່ນອນ.
ມີຢູ່ ເອົາມາຈາກກ່ອນ ມາເງິນພັນນະ. ເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນພັນພໍດີ ເຮົາກໍ
ໃສ່ຈັກບ້າງ.
ມີຈັກອັນບ້າງນະ? ສີ່ບ້າງ.
ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ. ພຸດທະທຳມະສັງຄະ ທຳມະປະລິສາ ມັກຂະຍາ ເດີ ນ້ອງເອີຍ ມາຢູ່ມາກິນເດີ ເຂົ້ານ້ຳປາ
ອັນນີ້ກໍເຮັດບ້າງໃສ່ພາເວນພາເຂົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດມີສູ່ສີ່ບ້າງ.
ຫາໝໍເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໃຫ້ກິນນ້ຳ ໃຫ້ອົດນ້ຳອົດໃນ ກໍບໍ່ໃຫ້ຫົກ.
ເອົາເງິນໃສ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາດອກໄມ້ໃສ່ ທຽນໃສ່.
ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິ ຫ້ວຍ ຈະມີບໍ່?
ເຕ ປັດສະວາ ພຸດເທ ກຸກຳມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາຍັງ ພຸດໂທ ປະຕິຄັນຫັນຕຸ ຈະຍັນຕັງ ປະລັນຕະເລ ສັງວະລິຕຸວະ ພຸດເທ ກາເຍນະ ວາຈານະ ວາ ເຈຕະສະວາ ທຳເມ ກຸກຳມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາຍັງ ທຳໂມ ປະຕິຄັນຫັນຕຸ ຈະຍັນຕັງ ປະລັນຕະເລ ສັງວະລິຕຸວະ ທຳເມ ກາເຍນະ ວາຈານະ ວາ ເຈຕະສະວາ ສັງເຄ ກຸກຳມັງ ປະກະຕັງ ມະຍາຍັງ ສັງໂຄ ປະຕິຄັນຫັນຕຸ ຈະຍັນຕັງ ປະລັນຕະເລ ສັງວະລິຕຸວະ ສັງເຄ.
ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສັງຄະລັງ ເອວະເມວະ ອິໂຕ ທິນນັງ ເປຕານັງ ອຸປະກັບປະຕິ ອິຈິຕັງ ປັດຖິຕັງ ຕຸມຫັງ ຂິບເມວະ ສະຕຸ ສັບເພ ປູເຣນຕຸ ສັງກັບປາ ຈັນໂທ ປະລະນະໂສ ຍະຖາ ມະນີ ໂຊຕິລະໂສ ຍະຖາ ສັບພີຕິໂຍ ວິວັດຊັນຕຸ ສັບພະໂລໂຄ ວິນັສສັນຕຸ ມາ ເຕ ພະວັດວັນຕະລາໂຍ ສຸຂີ ທີຄາຍຸໂກ ພະວະ ອະພິວາທະນະສີລິສສະ ນິດຈັງ ວຸດທາປະຈາຍິໂນ ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ. ຍະລະມັດຕະສິມິ ອາກາສິເມ
ຕອນນີ້ກຳລັງຢາດນ້ຳໄມ້ທານເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສົ່ງເຖິງວິນຍານຂອງທ້າວນົງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ໄດ້ມໍລະນະກຳ ຂໍໃຫ້ມາຮັບຈັບເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອງຝາກຂອງທານຂອງກິນ ຂໍໃຫ້ຮອດໄດ້ເຖິງດວງວິນຍານຂອງທ້າວນົງ ຜູ້ທີ່ໄດ້ລ່ວງລັບໄປແລ້ວນັ້ນ.
ທັກຂິນາ ທິນນາ ສັງຄັມຫິ ສຸປະຕິດຖິຕາ ທີຄາລະຕັງ ຫິຕາ
ຕອນນີ້ກໍຈົບພິທີທຳບຸນຕັກບາດຍາມມື້ເຊົ້າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ລະທ່ານ. ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈນຳພີ່ນ້ອງທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ ນອກປະເທດໃນປະເທດກໍດີເນາະ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດຂໍອະໄພນຳທ່ານຜູ້ຊົມຫຼາຍໆ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບລົງ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ ສະບາຍດີ.